คลิปนี้นะครับขอตั้งชื่อว่าผมเสียดายนะครับ ซึ่งก็ มีหลายคนมากนะครับ ที่ก็คือออกกำลังกายมานะครับ มานานมากนะครับ ไม่ว่าคุณจะฝึกที่ยิมหรือ ฝึกที่บ้านหรืออะไรก็ตามนะครับ แล้วก็อยาก lean นะครับ อยากมี Sixpack นะครับ อยากสัมผัสนะครับ body fat นะครับ สัก สิบเปอร์เซ็นต์ลงมานะครับ ซึ่งก็ออกกำลังกายก็ หนักมากกว่าเดิมแล้วนะครับ ไม่รู้จะ คือถูกผิดค่อยว่าอีกทีนะครับ ก็กินอาหารนะครับ ก็คือศึกษาโภชนาการกินอาหารน้อยก็แล้วครับ แต่ อยากมี Sixpack แต่ไม่สัมผัสนะครับคำว่า Sixpack สิบเปอร์เซ็นต์ body fat นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าบางคนก็ล้มเลิกเลยนะครับ อ่า ล้มเลิกการออกกำลังกายก็กลับมาปล่อยตัวเองอ้วนกว่าเดิมอีกนะครับ แต่บางคนก็ ผมยังขอชื่นชมนะคนที่ยังสู้อยู่นะครับ ถึงคุณจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ถึงคุณสู้คุณยังมีใจสู้นะครับ แต่นะครับ ถ้าคุณมีถ้าคุณก็คือได้องค์ความรู้ไป มีโค้ชมี guideline นะครับ คอยให้คำแนะนำแล้วจะดีกว่าไหมนะครับ ถ้าคุณถึงเป้าหมายเร็ว ผมยกตัวอย่างเช่น ง่ายๆนะครับ คุณออกกำลังกายมา สาม เดือนนะครับ อ่า กับคุณออกกันอดีตคุณออกกำลังกายมา หรือว่าคุณเห็นเพื่อนคุณนะครับ ออกกำลังกายมาสาม สามปีนะครับ แล้วก็คุณมารู้จักผมปุ๊บ อ่า คุณมาฝึกกับผม สาม เดือนนะครับ คุณสามารถแปลงร่างได้ก็คือถึงเป้าหมายก่อน คนที่เขาฝึกมาเพื่อนคุณอ่ะสามปีนะครับ มันจะดีเสียกว่าไหมนะครับ อ่า ซึ่งก็คือกว่าผมนะครับ จะทำกลุ่ม กว่าผมจะจะลุยมาสองปีนะครับ ผมโดนดูถูกเยอะไม่ว่าเทรนเนอร์นะครับ บางคนก็พอเขาไปเรียนจบมีใบ cert เขาก็จะดูถูกนะครับ ซึ่งก็ อย่างเขาก็ก็คือไม่เป็นไร บางคนก็เห็นผมฝึกที่บ้านก็ดูถูกตัวเองเขายิมอ่ะผมก็คือเจอการบูลลี่ดูถูกบางหมดนะครับ ซึ่งนั่นแหละครับ มันมันก็คือทำให้ผมต้องลุกขึ้นมาสู้สองปีกว่านี้นะครับ เพื่อมาพิสูจน์ตัวเองว่า อ๋อ แค่มี Sixpack เอง ไม่จำเป็น คือเราไม่ได้เป็นโค้ชไม่ได้เป็นเทรนเนอร์นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเรียนโปรเซนเนอร์เทรนเนอร์แค่มี Sixpack เองมันไม่ยากอะไรขนาดนั้นนะครับ เรามาดูครับ สิ่งที่ผมก็คือเสียดายนะครับ อย่างแรกก็คือหนึ่งนะครับ ก็สำหรับน้องเขาในรุ่นที่ห้านะ ผมเสียดายพื้นฐานความแข็งแรงของน้องเขาครับ ซึ่งก็คือ พื้นฐานความแข็งแรง คือพื้นฐานดีมาก โอ้โหแบบคือเพิ่งมาปรับนะครับ ก็มาปรับ detail นะครับ ฝึกดึงข้อฝึก dip อะไรแบบนี้แหละครับ ให้มันขึ้นสุดลงสุดให้ท่ามันถูกนะครับ เพิ่งมาปรับนะครับสำหรับคนที่มีพื้นฐานก็คือเขาปรับแป๊บเดียวเขาเขาปรับไม่นาน เดี๋ยวเขาก็เขาก็เข้าใจท่าเขาก็ถูกครับ ผมเสียดายมากนะครับว่าพื้นฐานเขา แข็งแรงมากครับ ดึงข้อท่าสวยนะครับ dip แข็งแรงมากครับ ฝึก squat ฝึกขาอะไรแบบนี้ผมก็คือผมเสียดายความแข็งแรงมากแล้ว แล้วมันไม่ lean นะครับ ซึ่งเสียดายครับ ก็คือเสียดายอย่างที่สองนะครับ ซึ่งก็ผมเสียดายนะครับ ก็คือค่าใช้จ่ายอุปกรณ์ของน้องเขาที่ลงทุนผมที่ผมดูนะครับ ประเมินนะหลายหมื่น ผมบอกเลยผมดูแค่เนี้ยหลายหมื่นก็ก็คือสำหรับคนที่มี budget มีต้นทุนมีเงินนะรวยอ่ะเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับอ่าแต่สำหรับคนรากหญ้าธรรมดานะครับเขาจะซื้อบาร์คู่นะครับราคาพันห้าเขาก็ยังคิดแล้วคิดกูจะซื้อดีไหมเนี่ยหรือกูจะวิดพื้นมาก่อนเมื่อมาหาคำตอบว่ากูวิดพื้นอกกูไม่เปลี่ยนอ่าเขาก็เลยต้องหาเงินมาซื้อนะครับซึ่งคนเราต้นทุนมันต่างกันต้องเข้าใจบางคนนะครับก็คือผมรู้สึกว่าเสียดายมากนะครับคนที่ว่าเขามีเงินนะเขาลงทุนยินยิมไว้ที่บ้าน สองสาม แสนนะครับซื้อเครื่อง Smith Machine ไว้ที่บ้านเครื่องหนึ่งเป็นแสนนะครับผมเสียดายรู้ไหมผมเสียดายนะครับเขาฝึกท่า lat pulldown แบบนี้แต่เขาดึงข้อจริงๆไม่ขึ้นนะผมเสียดายกับสิ่งที่เขาลงทุนแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ซีเรียสเขามีเงินอยู่แล้วนะครับซึ่งก็ถ้าเราเป็นคนธรรมดานะครับโอ้ยลงทุนไปนะครับเครื่อง Smith Machine ลงทุนไปหลักแสนแต่ดึงข้อไม่ขึ้น เสียดายมากผมเสียดายแทนมากๆเลยครับซึ่งมันไม่แปลกเลยทำไมรูปร่างไม่เปลี่ยนนะครับ ซึ่งก็คือสามนะครับสิ่งที่ผมเสียดายนะครับก็ผมดูแล้วค่าใช้จ่ายเขานะครับก็หลายร้อยนะครับที่ผมสังเกตด้วยตาก็ประมาณเลทสามสามร้อย up อะไรประมาณนี้ครับสองอย่างน้อยมีขี้หมูขี้หมาสองร้อย up นะครับถึงก็บางวันก็สี่ร้อยห้าร้อยนะซึ่งผมเสียดายค่าใช้จ่ายนะครับในการกินนะครับเอาถ้าเขามีเงินอะไรก็เขาก็ไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะครับแต่อย่างคนนะครับที่ว่า เขามีงบก็คือค่าใช้จ่ายหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันนะครับก็คือถ้าก็คือ เขามีงบน้อยแต่ถ้าเขานะครับเข้าใจเรื่องอาหารและโภชนาการนะครับเขาก็จะได้สารอาหารที่ครบนะครับแต่ถ้าเขาไม่เข้าใจเรื่องสารอาหารนะครับเขา คือผมเสียดายนะผมบอกเลยว่าเสียดายแทนนะครับเดี๋ยวเราก็ไปเรียนรู้เรื่องก็คือผมจะทำคลิปนะเกี่ยวกับสารอาหารแต่ว่าผมก็ทำไปแล้วนะครับส่วนหนึ่งนะครับหลายคนก็ตอนนี้ก็คือพอเข้าใจเลยครับ macronutrient นะครับว่าประกอบด้วยสารอาหารอะไรบ้างซึ่งเนี่ยครับก็คือสามสิ่งนะครับก็คือที่ผมเสียดายนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการตั้งใจออกกำลังกายอะไรแบบนี้ก็คือ เราไปนะครับแบบออกไม่มีจุดหมายปลายทางนะครับออกไปวันๆอะไรแบบนี้ก็คือเราไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อแล้วกูจะต้องจบด้วยการฝึกยังไงกี่ท่าอะไรบ้างคือนี่แหละครับ สาเหตุที่ว่าก็คือมันฝึกเองซึ่งผมเดียดายแล้วก็มีใครนะครับหลายคนนะครับในกลุ่มนะครับ ที่มีพื้นฐานดีเหมือนน้องเขานะครับ ก็ที่ผมดูนะครับก็มีประมาณ สามถึงห้า คนที่พื้นฐานดีมากซึ่งผมเสียดายแทนเลยนะครับว่าเอ้ย มันไม่ลีนมันไม่ใช่เป้าหมายอ่ะไม่มีใครไม่อยากลีนนะครับ ซึ่งก็เนี่ยครับพี่กับน้องสองคนนี้ซึ่งผมเสียดายมาก ถ้าเขาอยากลีนเขาไม่ลีนพื้นฐานเขาดีมากนะครับสองคนคือพื้นฐานเขาดีเยอะซึ่งผมเสียดายนะครับ ถ้าไม่ลีนไม่มีSixpackนี่มันโอ้ยเสียดายมาก ผมจะเป็นเห็นแล้วเห็นก็คือเห็นหลายคนนะครับ พื้นฐานแน่นนะครับ แน่นมากแต่ไม่ลีนครับอยากลีนเนี่ยครับ ซึ่งผมเห็นว่าเออ ก็คือเราพอจะช่วยเหลือเป็น guideline ให้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็เข้าโปรแกรมฝึกนะประมาณอีกสองอาทิตย์ผมจะออกแบบให้แต่ละคนนะครับ คนที่ส่งการบ้านนะครับ ผมจะดูก็คือกดไปที่ชื่อคุณนะผมก็จะดูนะครับ ว่าโปรแกรมไหนนะครับ มันก็จะขึ้นคลิปที่คุณเคยโพสต์อ่ะก็คือจะดูให้มันตอบโจทย์กับเป้าหมายของคุณนะครับ จะดูพื้นฐานความแข็งแรงของคุณนะครับ เช่นคุณ dip ได้กี่ครั้งวิดพื้นได้กี่ครั้งอะไรแบบนี้มันก็จะประเมินนะครับว่าอ๋อจะออกโปรแกรมให้กี่ท่ากี่เซตอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งอย่างเช่นคุณเป้รุ่นที่สี่ที่ผ่านมา ซึ่งผมเสียดายนะครับ ถ้าเขาอยากเรียนเขาไม่เรียนพื้นฐานออกออกกำลังกายเขาดีมากนะครับไม่เรียนผมเป็นคนที่เสียดายแทนนะครับ ก็ สำหรับสมาชิก เพื่อนๆที่เห็นโพสต์นี้นะครับ ก็คือตอนนี้ผมเปิด train เป็นรุ่นที่ห้าแล้วนะครับ ซึ่งเพื่อนๆคนไหนนะครับ จะเข้ากลุ่ม train train ฟรีนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวทางแอดมินกับผมจะส่งลิงก์กลุ่มไปให้คุณนะครับ อ่า ก็อีกไม่นานประมาณอีกสองอาทิตย์นะครับ ผมจะปิด จริง ๆ นะครับนี่ครับถ้าผมออกแบบโปรแกรมให้ใครคนใดคนหนึ่งในกลุ่มปิดรุ่นที่ห้าคนแรกนะครับ ผมก็จะปิดทันที แล้วคุณก็ไม่สามารถเห็นกลุ่มนี้ได้ตลอดไปนะครับ ก็เปิดอีกทีหนึ่งก็อีกประมาณสี่เดือนนะครับสี่เดือนครั้งสี่เดือนครั้งประมาณนี้นะครับพลาดแล้วพลาดเลยนะครับ